สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งครับใน My Free People ครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตายแล้วเริ่มคลิปมาก็ เสียงแหบเลย เอ๊ะวันนี้ไม่ได้ใช้เสียงอะไรเท่าไหร่แต่เดี๋ยวขอขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึง สงสัยเพิ่งกินไอ้สมูทตี้ไป <coughs> เป็น อะไรนะมัทฉะชาอามัทฉะ ถั่วแดงของไอ้อเมซอนไปนะครับ ก็เลยเสียงแหบๆนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ต้องอัดคลิปประมาณสักชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงในวิชา Construction Supply Chain ที่ผมสอนอยู่นะครับ ก็แต่ในระหว่างที่ผมเตรียมสอนในวันนี้จริงๆคือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเพราะผม backlog คลิปนี้อยู่ อยู่หนึ่งวัน ก็ได้ฟังรายการของ สิทธิชัยหยุ่นนะครับวิสุทธ์นะครับแล้วก็อาจารย์วีระ ชื่อว่ารายการคุยให้คิดนะครับก็นักข่าวสามคนมาคุยกันนะผมว่า ก็ฟังแล้วก็ ประเทืองปัญญาดีก็ได้ ได้คิดไปนะครับ ก็ ผมว่ามันก็กลางๆดีนะครับแต่ว่าความเป็นกลางอย่างนี้ก็ มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่รัฐบาลทำก็มีเยอะแยะ นะครับเห็นด้วยในบางเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าก่อนจะรายการเนี้ยผมได้ดูรายการของของของ Voice ที วี นะครับก็เป็นรายการอาจารย์สองคนนั่งคุยกัน นะครับก็คือ อาจารย์ ที่อยู่ธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์วิโรจน์อาลีนะครับ จริงๆเป็นรุ่นน้องผมที่โรงเรียนเซนต์โดมินิกนะถ้าผม จำไม่ผิดแล้วก็อาจารย์ พิช พิชวงศ์สวัสดิ์นะครับ นะครับ จากจุฬา นะครับซึ่งอยู่ที่ Voice ที วี คุยกันกันเรื่องของ สมานฉันท์นะครับ เราก็คิดว่าไอ้คงเป็นงานวิจัยนะที่แกมาเล่าให้ฟังจริงๆแต่จริงๆเราเราพูดถึงเรื่องการสมานฉันท์กันมานานแล้วแต่ว่า สมานฉันท์ของคนแต่ละคนผมว่ามันมีมุมมองไม่เหมือนกัน แต่ผลของสมานฉันท์ก็คือ น่าจะไม่ต้องทะเลาะกัน แต่จริงๆแล้วในความเป็นสมานฉันท์ของฝั่งการเมืองโดยเฉพาะที่มาจากทหารเนี่ยหมายความว่าอย่าอย่ามาเถียงข้านะ <laughs> แล้วทุกคนต้องเชื่อฟังข้า อันนั้นอาจจะเป็นสมานฉันท์ในกองทัพนะครับว่าผู้น้อยต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่ อันนี้ก็เป็นในหนึ่งระดับแต่ถ้าเกิดในเพียเดียวกันของของ Joint Joint Force ในระดับในพลด้วยกันในร้อยด้วยกัน ผมว่ามันคงต้องฟังกันนะผมว่าในความเป็นโครงสร้างที่เหมือนกับเป็นการ command and control เนี่ยนะครับ ข้างในมันก็น่าน่าจะมี มีระบบที่เป็น ประชาธิปไตยอยู่ในหนึ่งระดับก็คือฟังเสียง ข้างมากข้างน้อย แต่สุดท้ายแล้วอำนาจก็อยู่ที่คนคนเดียว แต่คนคนเดียวนั้นจะจะจะตัดสินใจยังไงนั่นก็ขึ้นอยู่กับ leadership จะฟังไม่ฟัง ถูกไหมครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามมาเป็น joint chief แล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องมี น้ำหนักมีการลดหลั่น แล้วต้องมีการเกรงใจกัน อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมต้องถาม ถามเพื่อนผมที่อยู่ในวงการทหารว่าเวลามันมา joint force กันแล้วเนี่ยนะครับ joint force กันแล้วเนี่ยคือมาเป็นกำลังร่วมกันแล้วเนี่ย มาเป็น collaboration ร่วมกันแล้วเนี่ยเขาฟังกันยังไง ถูกไหมครับ แต่ว่าในระดับที่ล่างลงมา command and control เป็น hierarchy มานั้น order อย่างเดียว you follow order ทำนองนั้น อันนั้นคือโครงสร้างของกองทัพ ถูกไหมครับอ่าแต่ว่าสสมานฉันท์ใน ในมุมมองของทั่วๆไปเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเชื่อฟังแล้วห้ามเถียง แต่ว่าพอเรามาอยู่ในความเป็นของ stakeholder พอเรามาอยู่ในความที่ องค์กรนั้นมี เขาเรียกว่ามีประโยชน์ร่วม แล้วมีประโยชน์ที่มัน แตกต่างกัน มี direction ที่แตกต่างกัน แต่ใช้โครงสร้างเดียวกัน คือสังคม ในเมืองในจังหวัดในประเทศตรงนี้ เพราะนั้นเวลาใครทำอะไรสักอย่างหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมี conflict เกิดขึ้นอยู่เสมอ นะเพราะฉะนั้นเรื่องความสมานฉันท์นั่นมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง conflict management ให้มันเกิดขึ้น ผมพูดนี่ไม่ได้มีไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้อะไรมากนะ ก็แค่เป็นมุมมองจากคนมีความคิดธรรมดา ในมุมมองของ System Thinker นะครับว่าเฮ้ยมัน มันควรจะมีอะไรบ้าง หรือในมุมมองวิศวกรที่ออกแบบระบบมาแล้วเนี่ย ไอตอนออกแบบมันก็ static ไอตอนออกแบบเราก็สร้างสถานการณ์สักอย่างหนึ่งขึ้นมาเพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัว ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเพราะนั้นไอความเป็นสมานฉันท์เนี่ยมันอาจจะลงตัวกันช่วงในตอนดีไซน์แต่เวลาไป implement เนี่ย แล้วเวลาไปไป operate implement เนี่ย ไอ้ระบบที่เรา operate อ่ะมันก็สมานฉันท์ก็คือลงตัวของมัน มันไม่ขัดแย้งกัน เพราะมันถูกออกแบบเรื่อง conflict มาละ ถูกไหมครับ แต่ว่าเวลามันลงไปในบริบทต่างๆ ที่มันเปลี่ยนแปลง ระบบของเรามันจะ robust ได้มากน้อยขนาดไหน ไอ้สิ่งที่มันเคยสมานฉันท์มันอาจจะ off ไป มันอาจจะเลื่อนออกไป เฮ้ยแล้วมัน self ปรับตัวได้ไหม นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบวิศวกรรมสมัยก่อนนี่มัน เขาจะออกแบบไว้สำหรับความ robust ในหนึ่งระดับ มี tolerance ของมัน แต่ถ้ามันเกิน tolerance มันก็ break ปึ้ง หรือมีการปรับอะไรต่างๆ ก็จะเป็น self governance ก็จะเป็น self design ต่างๆ ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นสมานฉันท์เนี่ยมัน dynamic ครับ ถ้ามา apply ใช้กับสังคมเนี่ยผม ผมเชื่อว่ามันเป็นความ dynamic apply ใช้กับสังคม แล้วแล้วมันมันมีความเป็น intelligent ในตัว ถูกไหมครับ แล้วมันต้อง benefit ร่วม cooperation ร่วม นะครับไอ้อย่างเงี้ยคือคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น อันนี้ประเด็นแค่ความสมานฉันท์ นะครับแล้ว เราเขาผมฟังแล้วเขาว่าเขาก็โยงมาในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความเหลื่อมล้ำด้วย ถูกไหมครับเพราะนั้นเพราะนั้นไอ้พอมันมีความสมานฉันท์ปุ๊บเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะลดความเหลื่อมล้ำได้ไหม แล้วจริงๆแล้วไอ้ความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยนะ มันมัน ผมจะเรียกว่าไงนะ มัน เดี๋ยวก่อน มันมันจะแก้ไขได้ยังไงเออ แล้วจริงๆแล้วเออผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเวลาเราพูดถึงความเหลื่อมล้ำแล้วเนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำในหลายมิติ แล้วในมิติต่างๆนั้นมันอาจจะ consolidate มารวมกันเป็นความเหลื่อมล้ำในปลายทางก็คือความเหลื่อมล้ำเชิงสังคมความซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย economically นะครับแล้วก็ socially เนี่ยมันผสมผสานกัน มันเสริมกันแต่ based on economically นะครับเพราะฉะนั้น economically มันเป็นตัวตัวผลักดันตัวที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมแล้วสังคม อาจจะ อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไร establish ให้คนมีระดับในสังคมเนี่ยอาจจะ inherit หรือว่าสืบเชื้อสายมาทาง เครือญาติสังคมมรดกหรือ economic เนี่ยยกระดับเขาเข้ามา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น economic เนี่ยมันก็จะไปเสริมความเป็นสังคม ไอ้พวกนี้ economic คือตัวหลักผมเชื่อว่าที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคมเพราะฉะนั้นระบบทุนนิยมระบบเศรษฐกิจ opportunity ต่างๆเนี่ยพวกเนี้ย มันมันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรการเข้าถึงโอกาสเนี่ยมันมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำแล้วไอ้ความสมานฉันท์นั่นแหละครับผมเชื่อว่าไอ้ความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันมันมันไม่ได้ถูกเกลี่ยให้เกิดความเท่าเทียมกันในการเข้าถึง มันก็จะไปทำให้เกิด ความเหลื่อมล้ำในปลายทางทางด้าน economic และสังคม วันนี้เราเราไปแก้ไขในในระดับไหนเราไปแก้ไขปลายทางผมว่ามันไม่มีทางสุดท้ายมันต้องย้อนกลับมา แก้ไขในระบบเศรษฐกิจในระบบสังคมซึ่งผมเชื่อว่ามันคือการแก้ไขในระบบเศรษฐกิจ แต่ว่าระบบเศรษฐกิจมันก็ถูกถูกอะไรครับถูกครอบงำโดย โดยคนในสังคมซึ่งมันมีความเหลื่อมล้ำในความคิด แล้วก็ action ลงไปที่ระบบเศรษฐกิจทำให้ระบบเศรษฐกิจนั้นมันเกิดความเหลื่อมล้ำเพิ่มมากขึ้นแล้วมันก็เสริมให้สังคมมันแตกแยกออกไป สุดท้ายเนี่ยไอ้คนที่ drive เศรษฐกิจอ่ะเขาก็เอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นตัวตั้ง ถูกไหมครับ ผลประโยชน์ของตัวเองผลประโยชน์ของกลุ่มไม่ได้เอาผลประโยชน์ของสังคมเป็นตัวตั้งเมื่อทุกคนเอาผลประโยชน์ของสังคมเป็นตัวตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นความสมานฉันท์นะครับความความเหลื่อมล้ำทางความคิด มันก็จะหายไป นะครับเพราะมันสมานฉันท์นะครับมันยอมกันได้เพราะเห็นประโยชน์ส่วนรวม พอไอ้ตรงนี้ปุ๊บมันสร้างโอกาสให้คน ถูกไหมครับพอมันสร้างโอกาสให้คนปุ๊บคนก็สามารถที่จะยกระดับตัวเองได้ อันนี้มุมมองของผมนะในเชิงสมานฉันท์นะครับพูดไปก็คิดไปก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เพียงแต่ว่านึกขึ้นมาก็เลยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับคราวนี้พอดูรายการอาจารย์วิโรจน์จบเสร็จปุ๊บเนี่ยผมกับอาจารย์พิจบผมก็มานั่งดูรายการ คุยให้คิด ก็สามคนก็บ่นไปเรื่องตามภาษาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องโควงโควิด เรื่องนักท่องเที่ยวสี่สิบหกประเทศจริงๆมันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับผมมากเพราะผมยังไม่เดินทางไปต่างประเทศ ผมก็มีเพื่อนจากต่างประเทศมาแต่เขาก็ติดโควิดอยู่เมืองไทยที่ ห้าหก เดือนแล้วก็เราก็นั่งคุยกัน เผลอๆก็เป็นประโยชน์กับผมด้วยซ้ำนะครับ คราวนี้คราวนี้มันมันมาดูไอ้เรื่องไอ้เขาเรียกอะไรนะ เรื่อง เรื่องอ๋อเรื่องการตั้งสบคส่วนหน้า ถูกไหมครับแล้วก็ตั้งทหาร นะครับ เขาก็นั่งวิเคราะห์ว่า intelligence ของทหารเนี่ย มันออกมาจากรูปไหน นะผมว่าโครงสร้างของการหาข่าวโครงสร้างของการทำ intelligence ของทหารเนี่ย ผมว่ามันเป็นระบบ management ที่ดี นะครับแต่ว่าการจัดการประเทศการบริหารประเทศเนี่ยผมว่ามัน มัน การจัดการประเทศการบริหารประเทศเนี่ย ผมว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรมันไม่เหมือนกับการบริหารกองทัพ แต่โครงสร้างของการจัดการของกองทัพเนี่ยผมถือว่าโอเค หนึ่งมันมีการเตรียมพร้อมสองใน battlefield นะครับคือการโต้ตอบ การรับมือการต่อสู้มันก็เป็น war zone เลย นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ของทหารเนี่ยคือการเตรียมพร้อม นะครับแล้วก็ลักษณะของการเตรียมพร้อมเนี่ย คือใน life ใน life cycle เนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการเตรียมพร้อมมากกว่าการต่อสู้มากกว่าการมีสงคราม ถูกไหมครับแต่ แต่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเออ เออเขาเรียกอะไร จะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่ว่าคุณเตรียมพร้อมมากน้อยขนาดไหนนะครับ คราวนี้ ถูกไหมครับ คราวนี้ผมก็เลยมานั่งนึกว่าอ๋อ บางทีเนี่ยท่านนายกเองเนี่ยแกบริหารประเทศเหมือนกับ บริหารกองทัพ นะครับแต่จริงๆแล้ว กองทัพไม่ใช่ประเทศ และประเทศก็ไม่ใช่กองทัพแต่กองทัพอยู่ในประเทศ ทหารคือทหารในกองทัพ ขณะเดียวกันทหารคือประชาชนคนหนึ่ง นะครับโครงสร้างของกองทัพเป็น Command and Control Hierarchy ลงมาแต่โครงสร้างของสังคมไม่ใช่ทหาร นะครับ stakeholder แตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้น partner หรือว่า stakeholder ในกองทัพเนี่ยมันโฟกัสไปก็คือการ ปกป้องประเทศเป็น defense นะครับ แต่ในสังคมประชาชนไม่ใช่ทหาร มีความหลากหลาย มีความเป็น dynamic สูงกว่ากองทัพเยอะ เพราะนั้นท่านนายกนะเสสันท่านนายก intelligence ทั้งหมดเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ลักษณะหรือคุณลักษณะของความเป็นทหารได้ ต้องยก mindset นี้ออกไป แต่ด้วยด้วยด้วยความสามารถของผู้นำทหาร ถ้าติดยึดเอ้ยถ้ายึดติดนะครับนะครับ กับมุมมอง mindset ของทหารบริหารประเทศไม่ได้ครับ เท่านั้นเอง แต่ด้วยตัวและ leadership ของคนเคยเป็นทหารมา ถ้าก้าวข้าม มุมมองบริบทของทหารและความสามารถของเขาเนี่ย ผมว่าเขาก็สามารถบริหารประเทศได้ นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ